น้องมาเบิงมาเบิงปั่นจักรยานมาหาเลาะหาแนวกินพี่น้องจ๋า มาเบิงดงเห็ดถั่ว อันนี้เขาเรียกเห็ดถั่วนะคะ ป๊าดโธ่บักโม่บักแตง พุน่า อุ้ยอุ้ยอยู่ใต้ต้นสน อุ้ยอุ้ย หลายคักพี่น้องจ๋า เอาแต่ดงนี่ก็พอกินแล้วเด้อมื้อนี้ เว้าแล้วก็เก็บ เฮาก็สิเก็บเอาแต่ดอกตุ่มๆแบบนี้เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ตุ่มแล้วมันบานแล้วนี่ คือเฒ่าไวแท้ เธอ โอ้ยนี่เฒ่าแล้ว เฮาสิเอาตั้งแต่ดอกอันที่มันขาวๆเด้อพี่น้อง อันนี้เอาไปลวกเลยจ้ะ ถ้าจ่งไว้นี่ คือมันจะดำ มากันตอนมืดๆเลยนะทุกคนนะ โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง คือเฒ่าไวแท้เธอ โอ้ย เก็บไปล้างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่ บ่เสียเที่ยวบ่เสียเที่ยว จริงๆก็สิเอาแต่ดอกตุ่มๆประมาณจั่งซี้ล่ะ ฝนตกชุ่มหลายเห็ดถั่วขึ้นจ้ะ นี่ลักษณะดอกเขาเป็นแบบนี้เด้อ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อเอาไปซุปคืออั่น เอาไปเฮ็ดตำแจ่วนี่มันคือจะคือบักมี่อะ คือเราซุปบักมี่จั่งซี้ มันจะนิ่มๆ นัวคักเดะนี่ โอ้สิได้เลือกเอาพี่น้องเพราะว่ามันอันมันเฒ่าหมดแล้ว จั่งซี้เฒ่าหมดแล้ว นี่ขนาดว่าดอกน้อยๆขาวๆจั่งซี้ก็เฒ่า โอ้เรามาเจอกันเมื่อสาย ตลอด มันคือจั่งเห็ดตายเบื่อเนาะแต่ว่ามันกินได้พี่น้องแล้วก็มันแซ่บ นี่ล่ะยายฉิมรอ รอเห็ดถั่วเพราะว่ามักเห็ดถั่วพี่น้องจ๋า เสียดายแท้เธอเอ้ย เอาแต่ดอกตุ่มๆแบบนี้พี่น้อง เนาะ มันหลายเดี๋ยวจะมาเก็บใหม่มันจะขึ้นอยู่ตลอดเด้อจ้ะช่วงนี้ ฝนกระหน่ำมากเลย โอ้ ขึ้นเป็นกลุ่มเลย ตอนแรกก็มาเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งจ้ะ ฝั่งอีกฝั่งทางพู้นมันบ่ทันได้โผล่มา ก็เลยปั่นจักรยานวนมาสวนสาธารณะฝั่งทางนี้ มาเจอพอดี นี่เลย หมาเห่าพี่น้อง <coughs> ขึ้นมาบ่ทันใดก็บานเต็มเลย เอาไปตำน้ำพริกนะคะ เห็ดถั่วนี่เป็นเห็ดไม่มีพิษเด้อทุกคน แต่ว่า เอ่อ เลือกเอาดอกที่มันน้อยๆเด้อจ้ะ ดำๆบ่เอาจ้ะ เฒ่าแล้วบ่เอา เพราะว่าเฒ่าแล้วมันก็มี <coughs> เขาเอิ้นอิหยัง มันพอเราไปต้มมันสิดำเลยแหละ คนฟินบางคนเพิ่นก็กินเด้อจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่กิน <coughs> กลุ่มที่เพิ่นกินเห็ดเพิ่นก็กินเด้อจ้ะ บ่แม่นว่ากินแต่คนไทย เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็ บ่รู้จักว่ามันคือเห็ดอิหยัง เขาเจ้าก็บ่กล้ากินเนาะ อุ้ย ดอกใหญ่แท้ล่ะ เก็บเพลินเลยมื้อนี้ เก็บเพลินเลยนะคะ นี่มันดำแล้ว นิ่มคักพี่น้อง ดอกน้อยๆก็นิ่ม อืม ได้แต่ดอกมันบ่ได้ขาก็ซ่าง แต่ว่าขามันแซ่บนะจ๊ะ บอกเลยว่าขามันแซ่บ บ่ โอ้ ถ้าเก็บไปหลายนี่ก็งานช้างเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนแลงเข้ากะ เข้ากะเราก็จะบ่เก็บหลายพี่น้องจ๋า เก็บพอไปกินแลงนี่ล่ะ เอาไปใส่ต้มมาม่าจ้ะ ไม่เสียแรงที่ปั่นจักรยานแวะเข้ามานะคะ ก็ได้ของกินพี่น้องเอ้ย มาหาของกินเราก็ได้ของกินเนาะ มันสิขึ้นอีกอยู่เรื่อยๆจ้ะพี่น้อง พอรู้ดงมันแล้วบัดนี้ก็สิมาเก็บอยู่นี่ล่ะ มานั่งลี้เก็บเอาอยู่นี่ล่ะ เลือกเบิ่งอันใดที่มันเป็นตาเอาก็จั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปถึงก็จะไปลวกเลยจ้ะ ล้างแล้วลวก มีเห็ดอันนี้ล่ะสิต้องล้างพี่น้อง เพราะว่าด้วยความที่ว่า ไอ้ตรงจอมดอกเขานี่มันเป็นแป้ง เราก็ล้างออกเนาะ มันสิมีเห็ดดำอีกตัวหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดดำบ่ทันได้ขึ้น เราก็กินเห็ดถั่วรอไปก่อน เฒ่าแล้ว เฒ่าหมด ตอนแรกได้ทีละดอกสองดอก มันมาเจอดงพัน โอ้ my god เลยนะคะ เคยเอาเชื้อมันไปหว่านอยู่ส สวนหน้าบ้านพี่น้องเด้อจ้ะ สวนหน้าบ้านกับหลังบ้าน แต่มันบ่ขึ้นพี่น้อง ก็บ่รู้ว่ามันเพาะเชื้อโดนปานใดเนาะ จริงๆก็คิดว่าเออมันเห็ดซุมนี้มันน่าจะขึ้นง่าย แต่ว่ามันบ่แม่นจ้ะ มันก็ขึ้นยากอยู่คือกัน ถ้าบ่ได้ดินอีหลีนี่มันก็บ่ขึ้นเด้อ บ่ได้สถานที่ อันนี้นี่เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันไม่น่าจะใช่เห็ดดำนะคะ เพราะว่ามันขึ้นแบบนี้ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเด็ดขาเห็ดเอาเห็ดใส่ถุงแล้ว พอแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดูสิ เอาให้เบิ่งความสวยงามอีกเทื่อหนึ่ง พูน กองจึมกึม ไปแล้วจ้า